สวัสดีครับ พี่นนท์คนอาชีวะ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมทุกท่านนะครับ ที่จบ พระทานปริญญาบัตรในครั้งที่ 39 ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ใน การเรียนในมหาวิทยาลัยในกรอบของมหาวิทยาลัย ทุกท่านได้มีประสบการณ์ในชั้นเรียน มีเพื่อนในห้องเรียนเดียวกัน มีเพื่อนในคณะเดียวกัน มีเพื่อนต่างคณะต่างกิจกรรมทำให้เกิดการประสานงานด้วยกันในส่วนของมหาวิทยาลัย เป็นพื้นฐานในการทำงานร่วมกัน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างครูอาจารย์ นักเรียน และเครือข่ายในโรงเรียนจะเป็นพื้นฐานในการต่อยอดในการทำงานในอนาคตของท่าน ที่ท่านได้ทำงานอยู่ และมีความก้าวหน้าในอาชีพ การศึกษาที่เกิดขึ้นจากรั้วมหาวิทยาลัย เป็นแบบฝึกหัด เป็น แบบทดลองในการจำลองอาชีพจริงๆ ท่านต้องใช้ความสามารถความอดทน ความมีวินัย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และนำการพัฒนาเหล่านี้ไปพัฒนาชีวิตของท่าน การงานที่พัฒนาเพิ่มขึ้น ส่งถึงการพัฒนาของประเทศเช่นเดียวกัน เมื่อท่านมีความสมบูรณ์ในหน้าที่ เมื่อท่านมีความสำเร็จในหน้าที่ ประเทศก็ เห็นว่าการพัฒนาของท่านคือการพัฒนาของประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ในนามของคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม และเป็นรุ่นพี่นะครับ ผมจบราชมงคลเหมือนน้องๆทุกคนนะครับ ราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้เป็นรากฐานแห่งการพัฒนาวิชาการวิชาชีพสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านได้รักในสถาบัน และวันหนึ่งวันใดประสบผลสำเร็จ ขอให้ท่านเชิญชวนท่านเข้ามาร่วมพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไป ขอบคุณและขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ